ญาติโยมฟัง
ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปธุดงค์
ปฏิบัติธรรม
ได้เตอ ได้ประพฤติปฏิบัติได้ลดละความโลภความโกรธความหลง เพื่อ ลดละทุกข์ เพื่อพ้นทุกข์ ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเพราะความทะยานอยากนี่ตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเกิดตัณหาคราวใดก็เกิดทุกข์เมื่อนั้น อันเรา ถ้าอยากพ้นทุกข์เอาละตัณหาความทะยานอยากนี่แหละ อยากน้อยก็ทุกข์น้อยอยากหลายก็ทุกข์หลาย บ่อยากก็บ่ทุกข์ อันเราเนี่ยหันถ้าเราละได้ละความทุกข์ก็จะไม่มีเปรียบเหมือนเราดับไฟจนสิ้นแล้วความร้อนก็จะไม่มีอันนี้ ละตัณหาได้คือความทะยานอยาก นี่สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ตัวตัณหาอัน สมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อพบว่ามนุษย์ เต็มไปด้วยความทุกข์แล้ว ทรงคิดต่อไปว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงข้อที่สองก็ได้ปรากฏขึ้นว่าเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์หรือสมุทัยนั้นได้แก่ตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเกิดตัณหาคราวใดก็เกิดทุกข์เมื่อนั้น จึงเรียกตัณหาว่าทุกขสมุทัยให้เกิดทุกข์ อันเป็นความจริงข้อที่สองตัณหานี้ยังมีอยู่เพียงใด ทุกข์ที่เป็นผลก็ยังมีอยู่เพียงนั้นตัณหานี้เราจึงควรรู้เห็นแล้วละเว้นเสีย ตัณหามีอยู่สามประการคือกามตัณหาความทะยานอยากในสิ่งที่พอใจรักใคร่สองภวตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่สามวิภวตัณหาความไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ ตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนตัณหาตั้งอยู่ที่ไหน ที่ใดที่รักชอบของมนุษย์ ตัณหาเกิดขึ้นตรงนั้นและตั้งอยู่ที่นั้น คือที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นที่รักที่ชอบของมนุษย์ตัณหาเกิดขึ้นตรงนี้และตั้งอยู่ตรงนี้เกิดที่ปิยรูปสาตารูป ความทะยานอยากเนื้ออัญญาผลทุกขะ อย่าให้มีตัณหาเกิดขึ้นอยากให้ก็ทุกข์ละอยากน้อยก็ทุกข์น้อยเด้อ
เอาวิธีละนี้ละแบบเหนือ
ฮะ
วิธีละมันจะ
วิธีละ
ปล่อยระวังได้
คือตัณหาเกิดขึ้นเวลาตาเห็นรูป ว่ามันสวยว่ามันงามว่ามันขี้ร้ายว่ามันขี้เหร่เขาจะเป็นยินดีนี้จะเป็นยินดีร้ายกับมันในสิ่งเหล่านี้หูได้ฟังเสียงที่ไพเราะที่ไม่ไพเราะที่ไม่ถูกใจครับอย่าไปยินดีร้ายสักแต่ว่าได้ยิน อันนี้สักแต่ว่าเห็น จมูกได้ดมกลิ่นที่มันหอมก็ อย่าไปยินดีกับมันสิ่งที่มันเหม็นก็อย่าไปยินร้ายกับมันแล้วก็สักแต่ว่า ปล่อยวาง
ให้วางให้ทิ่มให้ป้าให้ละ
ปะให้ละปล่อยวางไป
โ
ละอย่าไปยึดมั่นถือมันเกิดแล้วเสื่อมไป
บ่ยึดมั่นถือมั่น
เกิดแล้วดับไปให้รู้ว่าในนี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืนมันไม่เที่ยงไม่แน่นอน ว่าเป็นของ ไม่จีรังยั่งยืนเด้อ อย่าไปยินดีร้ายกับมัน อันนี้ลิ้นได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อยก็จะไปยินดีกับร้ายกับมัน สิ่งที่ไม่มาไม่ชอบรสไม่อร่อยก็จะไปยินดีร้ายกับมันสักแต่ว่า กินย่างเข้าไปก็เป็นสิ่งปฏิกูลให้เราคิดว่าแบบนี้ กินเข้าไปแล้วไปรวมกันแล้วออกมาแล้วไม่มีใครอยากจับ มันแบบว่าออกระหว่างทางระหว่างต่ำ ระหว่างล่างออกมาแล้วไม่มีใครอยากจับของแท้เองจริงๆอยากแท้ๆก็ ละ สิ่งที่พอใจและไม่พอใจในโลกนี้ อย่าไปยินดีร้ายกับมันเด้อ ไอ้ว่าเป็นมันไม่เที่ยงมันไม่ มีแรงยั่งยืนมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอันนี้เด้อฝากไว้เอาทำนะ
<coughs> สิ่งที่ว่ามันเที่ยง หรือว่ามันบ่เที่ยงเนาะมันบ่เที่ยงก็คือเที่ยงอยู่
สิ่งที่มันเที่ยงคือความตายเที่ยงแท้แน่นอน
แน่ มันแน่นอนทำของมัน
มันเป็นของมันเองเที่ยงแท้แน่นอนหลีกไม่ได้สักคนเที่ยงแท้แน่นอน
มันเป็นของมันเอง ครับ
ต้องตายแน่อันนี้สิ่งที่เที่ยงแท้
จะว่าเที่ยงก็เที่ยงจะว่าไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงใช่ไหม
อันนี้มันเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนอยู่แล้วความตายนี่ตายแน่นอนเที่ยงแท้แน่นอนหลีกไม่ได้
ครับ ครับ นี่ของเที่ยง
อันนี้เที่ยงแท้แน่นอน
ครับของไม่เที่ยงก็คือของแปรปรวนไปเกิดขึ้นตั้งแล้วอยู่ดับไป เกิดขึ้นแล้วถ้าเราไม่ละมันก็ไม่ได้ต้องละมัน
อันนี้เข้าใจเนาะอันนี้เนาะ
เข้าใจ
อันนี้ทุกข์คือความไม่
ร่างกายเราเกิดมาแต่อย่างน้อยมันก็บ่เที่ยงนั่นอย่างน้อยซ้ำนี้ก็เป็นที่มันขึ้นมาเป็นบ้าเป็นสาวมันก็บ่เที่ยงนั่นเนาะเฒ่ามาก็เป็นผู้เฒ่าเราก็บ่เที่ยงแล้วมันจากน้อยขึ้นมาเนาะ มานี่เฒ่ามาแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็มีแต่ตายเกิดแก่มาแล้วก็เจ็บเจ็บทนมาแล้วก็มีแต่ตายมันก็เที่ยงของมันอยู่แต่ว่ามันเว้าเที่ยงกับแม่นถ้ามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แนวนี้แม่นบ่พ่อ
สิ่งที่มันไม่เที่ยงก็ทุกขะ ทุกข์เนาะ
ครับ
หรือว่าอนิจจัง เป็นว่าเป็นของไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นว่าเป็นทุกข์อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนอันนี้ว่าเป็นของไม่มีของไม่จีรังยั่งยืนไม่มีสาระแก่นสารอนัตตานี่เด้อแต่ว่าเป็นของไม่ใช่ตัวตนแล้วก็เป็นของไม่มีแก่นสารไม่มีสาระอัน
ครับ
ว่าเด้อ
จะว่าบ่เที่ยงก็บ่แม่น
อนิจจังทุกขังอนัตตา
มันเที่ยงครับเกิดขึ้นมาแก่
ไตรลักษณ์
ก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายมันตายแน่นอน
ละดอก
มันเป็นอยู่แนวนี้
อันความตายนี้เที่ยงแท้แน่นอน นี่ผู้ใดเจ้าคนเป็นนายกก็ตาม แม่นว่าตายเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ตายพระพุทธเจ้าก็ตาย
ตายทุกอย่าง
แน่นอนอันนี้เที่ยงแท้ นี่ผู้ใดไม่ได้ว่าแต่ญาติโยมตาก็ยังตายเพราะว่า100 ปีดอกน้อยก็ตาย ตายไปแล้ว เอาไปเป็น อาหารครับผู้เป็น เอาไปต้มแกงเป็นอาหารผู้เป็นเอาเป็นทำฟืนนึ่งข้าวก็ผู้เป็น ทำฟืนดังไฟนึ่งข้าวก็ผู้เป็นเอาเพชรพระเดชก็ผู้เป็นเนาะ
อืม
ป้าไว้น้ำยันซ้ามือออกไปเฝ้ากระเหม็น แค่เสียเงินผู้อยู่หลังเป็นแสน
อืม
ยังได้เผาแม่นะ อันนี้อย่าไปยึดมันถือมันนะมันไรเออถ้ามันอาหารก็พอปล่อยพอละพอวางก็ละวางไป อันว่าในหันละมีแต่ข้องเม่นอยู่นำตัวของเราอันนี้ก็ขี้ปากขี้แควขี้ฟัน อันนี้ก็ขี้มูกแม่นบ่อันนี้ขี้ตามีแต่ขี้ตรงนั้นนี่ขี้หูแม่นบ่ขี้หัว ตัวน้ำตัวเขานี่ก็มีแต่ขี้หญ้าขี้ไข่ ว่าอาบน้ำสามมื้อ ว่าใครชื่อมาเคยนะว่าอาบน้ำอันแต่คนว่าอาบน้ำที่มานอนเคยได้ไปนอนไกลๆเอามาแม่นบ่เนาะไม่ใช่เลย เจ้าพาบทซักกันแค่ละมื่นมาบ่ยังนุ่งข้อตัวทะเลยังบ่ยังนุ่งอันนี้ตีว่าเม่นรู้จักว่าเป็นสิ่งปฏิกูล อันว่าเม่นแท้ๆ
กระดาษแล้วก็
ตายไปแล้วแทบบ่อยู่ล่างเสียเงินเป็นแสนฮอดภาษา เนี่ยฮะ แต่คนเฮามาให้ลงหันมันมีอวิชชาบังหน้าอันนี้อวิชชาตัวโง่อันนี้หลงเชื่อว่ารูปกับนามนี้เป็นตัวตนทำให้เกิดสังขารการปรุงแต่งขึ้น สังขารทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณทำให้เกิด รูปนาม รูปนามทำให้เกิดอายตนะอายตนะทำให้เกิดผัสสะผัสสะทำให้เกิดเวทนา เวทนาทำให้เกิด ตัณหา ตัณหาทำให้เกิดอุปทาน อุปทานทำให้เกิดภพ ภพทำให้เกิดชาติ ชาติทำให้เกิดรูปขันธ์ รูปขันธ์ทำให้เกิดเกิดแก่เจ็บตาย สัตว์ตายไปพร้อมกับอวิชชา สัตว์ก็ตั้งต้นใหม่ หรือเริ่มเกิดสังขารหมุนเวียนต่อไปตามวงเวียนแห่งการเกิดดับ ทำให้สัตว์และมนุษย์เกิดตายตายเกิดเรื่อยไปจนกว่าอวิชชาจะดับ เกิดวิชาขึ้น มนุษย์จึงหยุดเกิด เพราะเมื่อตายไปไม่มีอวิชชาเป็นเหตุแล้ว ก็จะไม่เกิดสังขารอันเป็นผล เมื่อไม่มีสังขารอันเป็นเหตุ ก็จะไม่เกิดวิญญาณ และจะไม่เกิดอะไรอะไรต่อไปอีก เปรียบเหมือนยกบุคคลยกสวิตช์ไฟฟ้าขึ้น กระแสไฟฟ้าก็จะหยุดทันทีฉะนั้น อันว่าอวิชชาความโง่เรื่องว่าอันนี้เป็นตัวตน ความจริงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นของว่างเปล่า เนอตายไปแล้วเข้าไปเผาแล้วก็ลืม เนาะ แต่พ่อแต่แม่เขาก็ยังไม่เห็นละถ้าเอาศพไปซื้อก็ลืมละเอาไปพี่พ่อจับอยู่ก็ลืม เนาะ นะเอาละสิว่าไล่เนาะ
ไปเบิ่งครูพักผ่อนเลยค่ะ
อ่อนเท่าไหร่เนาะ
เออ
โอ้โห เทศนาได้ถึงใจ
นี่ว่าท่านว่าท่านบ่เฮอแบกห้ามท่านบ่เฮอยึดมันถือมัน
แม่นว่า